เอานำกันเด้อจ้าสุกูสุคนเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินตำปลาทูก็มาเด้อค่ะเด้อ มากินตำปลาทูด้วยกันนะคะ กินน้ำซะก่อน ต้องฟ้าวกินไหมคะต้องไปเฮ็ดยืดผมให้ ไปยืดผมให้มาดามซ่อนก่อน พอดีว่ามาดามเพิ่นมายืดผมเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวขอกินข้าวซะก่อนหิว แต่ว่าตำไว้ละโอ้ยกลางบางใหญ่ พ่อบ้านเพิ่น เอ็ดให้ ฟ้าว กินนำกันทุกคนเด้อจ้ะ กินข้าวอยู่หน้าบ้านมื้อนี้เสียงอาจจะดังนะจักหน่อย มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ เจ้าเคยกินบ่เนี่ย ตำปลาทูคือข่อย ปลาทู ปลาทูใหญ่สามตัวเนี่ย โอ้ยขาด ขาดลูกโดด ไปหาลูกโดดกันเด้อ
บ่ได้มืออัดแล้วเนาะ
บ่ได้เด้อ ไปหาลูกโดดก่อนค่ะ เพื่อนๆไปหาลูกโดดก่อนนะ พอดีว่าถ้ามันไม่โดดกินไม่แซ่บ ลูกโดดมาแล้วนี่ลูกโดดเฮา หมักพริกขาดบ่ได้ หอมแดง กระเทียมบ่เอาดอกมื้อนี่ฟ้าวคานแกะ มาจากเพื่อนๆทุกคนเด้อ ลูกโดดก็มาแล้ว แซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ อืม
เราก็บ่กินบ่
ไม่ยังเกาะ
มาเราก็บ่กิน
เพิ่นกินแต่เช้าแล้ว สามี สามีแล้วกินแล้ว ตื่นเช้ามา ผู้ใดบ่ว่างกะ บ่ว่ากันเฮ็ดกินแต่เช้าเออสอน
เออ
มาเด้อค่ะเว้ากับมาดามค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดผม
แม่นแล้วทุกคนคือเดียวแล้วแต่ไผสิกินยามใด
อืม
เออป้อนไปกินยาม
เอาตามความสะดวกนะ แซ่บๆ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า ตามนั่น มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บางคนอาจจะบ่เคยเฮ็ดกินได้สูตรนี้เนาะสอน
แม่น
มันเป็นสูตรที่แบบคนไทยเขาเฮ็ดกินเป็นบ่ได้ดอก ปกติสิเอา เอาข่าไปคั่ว
เออค่อยเฮ็ดแนวนั้นละ
อือ
ข่ากับ
จี้ข่าไหม
ข่ากับกระเทียมกับหอมแห้ง
จ้า
ตำ
มันฟ้าวมื้อนี้ มื้อนี้มันฟ้าวเพราะว่าฮู้ว่าเจ้าสิมายืดผมแหม ข้อยเลย บ่เต็มสูตรได้มื้อนี้
ข่ามีกระเทียมมีหอมแห้งหอมของบ่ได้ใส่หลายซ้ำกระเทียมกระดอสามส่วน เผา คั่วใส่กระทะดีๆเตา
กินกินกับหอมแดงค่ะแซ่บถ้าได้ตำอันนี้
อืม
ตำปลาทูอันนี้
ตำตำแห้งแล้วก็ใส่ชูรสใส่แล้วก็เผา ลูกโดดคือจะว่าแล้วผู้มักเผ็ด
อืม เสียดายพ่อบ้านไปซักอันต้นผักอันนั้นผักติ้วทิมอย่างเดียวว่ะ ขยายดอกว่าสิปลูกเอาใหม่ดอก คุยกับมาดามเพิ่นค่ะเพื่อนๆเพิ่นมาเฮ็ดผม ผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดกะ ไปเฮ็ดกินเด้อสูตรนี่ คนไทยก็ทำได้กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้เนี่ย แต่ว่าข่อยขาดบ่ได้คือบักพริกนี่ล่ะ ถ้ากินบ่เผ็ดนี่ค่อยบ่แล้วแม่สอน
เออ
เจ้าเด้
ค่อยผัดเผ็ดแม่เขาแซ่บท้อ
บ่
ค่อยกินเผ็ดบ่ได้ก็ดอ
อืม
เผ็ดอยู่ บ่ว่ากระโดดกระเผ็ด
มื้อเช้านี่ซื้อโหระพามาสิบบาท อันย้อนมาไปปลูกหมด โหระพาก็ขาดบ่ได้ได้ประจำบ้านเฮา
แม่
ต้องปลูกติดไว้ผักโหระพาผักอีตู ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ
แม่น ไปใส่สดๆมันก็แซ่บ
มะกรูดมีหลายต้นอยู่บ่อยู่เฮิน
ข้อยก็บ่ได้ต้นเดียวอันตะกี้น่ะมันมีสองสามต้นผลใหญ่โทมโหแล้วดวงเจาะหลุดตาย
อืม อืม
ใหญ่หมดเลย โทมโหจนเป็นหมากตาย
ของใครมีอ่ะ
ดินไม้ตายบัดนี้ แล้วเอามาปลูกไม้อยู่หันนั่นก็ท่วมโหแน่แล้วล่ะนี้
อืม
เป็นใบมะกรูดใบใหญ่บ่ได้แม่นมะกรูดใบน้อย
มะกรูดน้อยบ้านเฮามันแซ่บหอม
เออ เอาออกไปปลูกหน้าอยู่ อันปะกอยเล่าอันนี้ให้อันต้นของเราตื้นมันก็เป็นอันนี้อยู่หน้าอยู่ในเฮือนใหญ่ทั้งหลายต้นสองสามต้นผมเลยตัดทิ้งมันโค่นลง
เอาบ่
ไปตัดออกทิ้ง ต้นใหญ่ เป็นหมากเป็นพุ่มอยู่ ช่วงนึงมันเดี๋ยวนี้มันหมดแล้วหมดช่วงแล้ว ทำความสะอาดเลยตัดทิ้ง
มาเด้อมาเด้อไผยังบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อ เอาบักพริกมาโดดตั้งหลายเม็ดหมดอีกแล้ว ก็จะกินเผ็ดอุบาท
ยายเราก็คือสิปลูกของเราเนาะอยู่ของเราอยู่หลังหั้น
บ่ได้ปลูกกระด้อใหญ่
เนาะ
อืมเราบ่ค่อยจะนั้น
เราก็มักปลูกแต่ว่าแม่นเนาะ
อืมเรามักปลูกอยู่ แต่ก็มีกินอยู่ว่าซ่อน โอเคเพื่อนๆอิ่มแล้วได้บาดนี้สิไปเฮ็ดงานเด้อ ลาสุกูสุคนแค่นี้ละจ้า บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีเมนูหยังก็สิเอามาให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ กินบ่หมดเด้อผู้เดียวเด้อ จานบักใหญ่เนาะ กินหมดไปครึ่งนึงเด้อนี่บ่แม่นน้อย บ๊ายบายค่ะ